สวัสดีจ้า ตอนนี้ครับผมอยู่ เมืองกิฟุแล้วนะครับผมจังหวัดกิฟุ เป็นจังหวัดที่อยู่ภาคกลางๆของเกาะญี่ปุ่นนะฮะอยู่ตอนบนของจังหวัดไอจิ หรือก็คือที่มีเมืองใหญ่คือนาโกยะนะที่เราอาจจะคุ้นเคยกัน กิฟุเนี่ยก็คือผมเดินทางมาจากโอซาก้านะขึ้นรถหวานเย็นเลาะทะเลสาบบิวะมา ทำไมมาที่นี่นะฮะก็คือเรียกได้ว่าวันหยุด Golden Week นี้ทั้งทีเนี่ยผมก็เลยเลือกที่เที่ยวรอบนี้เป็นมาตามรอยเซนโกคุหน่อยดีกว่าสงครามเซนโกคุนะฮะก็คือช่วงยุคสมัยที่มีคนดังๆในยุคสงครามซามูไรที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีนั่นก็คืออย่างโนบุนากะฮิเดโยชิแล้วก็เอียยาสุเนาะ ซึ่งเมืองกิฟุเนี่ยนะครับผมเป็นหนึ่งใน แคว้นเก่าแคว้นหนึ่งที่โนบุนากะใช้ก่อร่างสร้างตัวหรือก็คือแคว้นมิโนะนะ คือโนบุนากะเนี่ยเขามีฐานที่มั่นของเขาคือแคว้นโอวาริซึ่งอยู่ ลงไปทางใกล้ๆกับนาโกยะหน่อยนะแล้วเขาก็ได้ขยายดินแดนมาถึงแคว้นมิโนะแคว้นมิโนะเนี่ยก็คือพื้นที่ส่วนหนึ่งของจังหวัดกิฟุในปัจจุบันนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็ถือว่ามาตามรอยนะแล้วก็ในตรงนี้นะฮะนี่คือสถานีรถไฟ JR กิฟุนะฮะสถานีหลักของเมืองกิฟุเลยนี่ ซึ่ง แม้ว่ากิฟุมันจะเป็นจังหวัดแบบว่าค่อนข้างจะชนบทนะแต่ว่าตัวเมืองของเขาเนี่ยก็ เนี่ยตามภาพที่คุณเห็นน่ะมันก็โอเคนะก็ความศิวิไลซ์มันก็มีระดับหนึ่งแม้ว่ามันอาจจะดูเป็นเมืองเล็กๆแต่ก็มีตึกใหญ่ๆอยู่นะ นะและนี่คือสถานีที่ผมเดินออกมานะเป็นอย่างนี้นี่ เราๆนี้เลยสถานี นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับที่อยากจะพามาแนะนำเล็กน้อยเนี่ย คือถามว่ามาถ่ายที่สถานีนี้ทำไมนะฮะคือลานกว้างหน้าสถานีเนี่ยมันมีเป็นเรียกว่าแลนด์มาร์คสำคัญนะสำหรับคนที่ชื่นชอบสงครามซามูไรเซนโกคุเนี่ยน่าจะต้องแวะมานะฮะเป็น checkpoint หลักเลยนั่นก็คือข้างหน้าเราครับ ไม่รู้ตรงกลางภาพคุณมองเห็นไหมเล็กๆเนี่ยนั่นคือรูปปั้นของโอดะโนบุนากะนะฮะรูปปั้นสีทองเลยคุณเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปี 2009 นะครับก็เป็น สร้างขึ้นในโอกาสครบรอบของหน่วยงานราชการ ของกิฟุนี้นะครับแต่ว่าก็คือสร้างเป็นรูปปั้นโนบุนากะไว้เนี่ยเพราะที่นี่ก็คืออย่างที่บอกเมื่อครู่นี้ว่า เป็นหนึ่งในแคว้นก่อร่างสร้างตัวของโนบุนากะฉะนั้นเนี่ย เมืองนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นเมืองอดีตเมืองของโนบุนากะที่สำคัญก็ว่าได้แล้วตรงนี้มันเป็นลานกว้างหน้าสถานีฮะก็มีน้ำพุตรงนี้ฮะเด็กเล่นกันปาข้าวของ <laughs> นะแล้วก็รอบๆก็จะเป็นแบบป้าย แท็กซี่รถเมล์ต่างๆเนี่ยฮะทางนู้นเป็นรถเมล์นะและนี่ก็คือบันไดที่ผมลงมา สถานีก็ถือว่าใหญ่โตสวยงามระดับหนึ่งนะแล้วก็มีร้านอาหารมีซุปเปอร์มาร์เก็ตคือเมืองกิฟุเนี่ยมันไม่ได้บ้านนอกคอกนาขนาดนั้นนะมันก็มีความ ก็อยู่ได้ระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะก็ทั่วๆไปแล้วผมก็ ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปช่วง Golden Week นะฮะผมก็เลยมาเที่ยวที่นี่แล้วก็น่าจะไปตามรอยสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ยุคซามูไรเท่าที่ทำได้นะ นี่มาดูรูปปั้นโนบุนากะแบบใกล้ๆรูปปั้นนี้จะใหญ่กว่ามนุษย์ตัวหนึ่งไซส์เกิน1 ต่อ 1มาหน่อยนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย นี่ เป็น เรียกว่าเป็นป้ายที่ นำเสนอเกี่ยวกับชีวประวัติช่วงหนึ่งของโนบุนากะตอนที่มาที่แคว้นนี้นะ นี่เราจะเห็นโนบุนากะที่ใส่เกราะ แล้วก็มีผ้าคลุมแล้วก็ถือปืนยาวนะฮะ ปืนโนบุนากะกับปืนยาวเนี่ยถือว่าเป็นของคู่กันเลยเพราะว่าคือยุคนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนอื่นใช้ปืนนะ แคว้นอื่นๆหรือซามูไรเจ้าอื่นๆเนี่ยใช้ปืนเหมือนกันแต่ว่าโนบุนากะเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกในการใช้ปืนแบบ แพร่หลายคือเมื่อก่อนเนี่ยปืนมันใช้ยากครับมันต้องแบบว่าใส่ดินปืนก่อนแล้วก็ กว่าจะยิงแต่ละนัดได้เนี่ยมันค่อนข้างช้าดังนั้นเนี่ยมันใช้ในการสู้รบเนี่ยมันเป็นของที่ล่าช้า แต่โนบุนากะเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาโดยการแบบซื้อปืนจำนวนเยอะมากเลยแล้วก็ให้แบบทหารเรียงแถวกัน แบบว่าแถวหน้ายิงเสร็จปุ๊บก็วิ่งกลับไปต่อท้ายไปใส่ดินปืนแล้วแต่ว่าแถวสองต่อมาเนี่ยก็คือพร้อมยิงแล้วอะไรเงี้ยทำให้ทัพปืนไอ้พลปืนของโนบุนากะเนี่ยสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่อง ก็เลยทำให้แบบเป็นกองทัพการใช้ปืนที่มีประสิทธิภาพมากในยุคนั้นนะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือเล่าคร่าวๆเฉยๆถึงแบบความเก่งกาจแล้วก็ โนบุนากะนะครับจริงๆในช่องเรามีการเล่าถึงโนบุนากะไว้หลายคลิปมากทั้งจะเป็นแบบสรุปประวัติสงครามเซนโกคุชีวประวัติโนบุนากะอะไรต่างๆนะฮะแล้ววันนี้นะก็ถือว่าจริงๆอ่ะผมเคยมาที่นี่แล้วนะเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว แต่ว่าในโอกาสนี้ผมก็มาเที่ยวเองส่วนตัวนะ สักทีหนึ่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับ เมืองของโนบุนากะแห่งนี้แล้วนี่คือลานกว้างหน้าสถานีกิฟุ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะเป็นคลิปสั้นๆนะ คือในสถานีผมคงไม่พาเดินดูอ่ะแต่มันคือมันทั่วๆไปเลยเว้ยคุณมันก็แบบมีร้านอาหารมีคาเฟ่มีซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยที่แบบว่า มาถึงตรงนี้ก็อยากจะพักผ่อนหย่อนใจซื้อของกินซื้อของฝากอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างทั่วไปครับมีสถานีไปต่อชินคันเซ็น รถบัสต่างๆอย่างที่เห็นนะฮะก็ประมาณนี้นะ ดังนั้น วันนี้มาสั้นๆนะ มานำเสนอให้เห็นถึง ลานกว้างหน้าสถานีแล้วก็ รูปปั้นโนบุนากะ สวยงามตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่ ใครที่มาเมืองนี้เนี่ยแล้วชอบเซนโกคุเนี่ยควรจะต้องมาเยือนที่นี่สักครั้งหนึ่งนะ โอเค จ้ะโอเคครับงั้นวันนี้เท่านี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวไปที่อื่นต่อบ๊ายบายจ้าเย่